พี่น้อง ก้อยไข่มดแดง นี่ บักหลายเลยเด้พี่น้อง นี่ ก้อยไข่มดแดงจ้า มาใส่วัตถุดิบกันเลย นี่ นี่พี่น้อง หอมแดง หอมแดง บักพริกใส่ลงไปเลย นี่ หอมป้อม ใส่ลงไปจ้า นี่แหละ ข้าวคั่วพี่น้อง ใส่ข้าวคั่วพร้อมเด้ ก้อยเนาะ ใส่หลายๆ มันจั่งหอม ผงนัวลงไป ผงนัวลงไปสักหน่อยหนึ่ง นี่ น้ำปลาพี่น้อง น้ำปลา พริกป่น พริกป่น พริกป่นจักหน่อยหนึ่ง นี่ บ่เฮ็ดเผ็ดเด้พี่น้อง ย้านมันเผ็ด นี่จ้า เอา คนเบิ่ง ก้อยไข่มดแดง โอ้ ใส่น้ำปลาแดกจักหน่อยนะพี่น้อง เป็นไง โอ้โห เป็นได ยั่วบ่ โอ้โห กินนำบ่ นี่ ซิมเบิ่งก่อน ซิมเบิ่งก่อน หยอดน้ำปลาแดกจักหน่อยเนาะพี่น้อง ใส่น้ำปลาแดกจักหน่อย เอาละบัดนี้ อุ๋งอิ๋งบ่ใส่บักนาวเด้อ เพราะว่าความอันนี้จากไข่มดแดงมันแซ่บแล้ว นี่ แล้วแล้วเด้บัดนี้ นี่ เสิร์ฟแล้ว เสิร์ฟแล้ว อ้าว เป็นไงคะ นี่ ก้อยไข่มดแดงของฉัน พี่น้อง มาเด้อกินนำกัน นี่ อื้อหือ เป็นไงคะ เป็นไงคะ จวดบ่ นี่ จัดไปเลยจ้า